ฝนตกแห้งนะทุกคนคืน เมื่อคืนนี่จะน้ำท่วมนี่เบ็ดเอาอะ ไปน้อยสมุกพะเนาะ นี่ นี่คาดแล้ว สบายดียามเช้าๆนะทุกคน นี่คืนที่สองที่เรานอนป่านะ นี่มันนี่เราจะได้ไปยามเบ็ดเราเจอไว้เมื่อวานนี้ ตอนว่าผมมาเพิ่นนี่ เพิ่นนอนดอยเพิ่นนอนอู่พุ่น นี่เครื่องรถกับผู้หญิงเพิ่นนอนนี่ นอนเฮา เมื่อคืนนี้ มีสมุกเพิ่นแน่ไปมื้อนี้ยามเบ็ด เฮาไปยามเบ็ดเฮาโคตรยากเลยทุกคนเฮ้ย นี่ สาวมุกเพิ่นไปก่อนแล้วข้างหน้า สาวมุกเพิ่นก็ไปยามเบ็ดนำมานี้ กระสอบไปเลย ตัวจะอ่อนในดอกเพิงนะว่ามีแต่ใหญ่ๆ เธอกระแพงมันกินอยู่จ้ะ อยู่ผลบ่ อ๋อทุกคน กินนะ
ให้จับ อาบานอาบันละอาบันละ
นี่นะทุกคน ใช่หาดอกเพิง เงินใหญ่ๆเลย นะเอาตะมุกไปผลละมึงยามมานะเอากะ มึงยามเบ็ดเอากะมึงตกเด้อตกเด้อ ไป ตั้งหลุมนี่ก็เป็นถ้ำนี่นะทุกคนนะ น้ำมันไหลลอดผืนไปเลยนี่ มันอยู่หลังถ้ำตอนนี้ นะโอ้ตั้งเครื่องโอ้ ธรรมชาติรอบๆก็ นะ ตั้งหลังเวลาเขาหยางมานะ นี่ แนะนำ เบ็ดเอาหลัง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เนี่ยเบ็ดเอาหลังนี้คือปรากฏฮะ
เนาะหลังนี้ทุแล้ว
ยามยามได้โอนนี่ลงมายามลุมไป โอ้ย
มันห้องไม้เนาะ
ทุกคนเบ็ดเอาหลังนี้ก็ถือแล้วนี่ คือปรากฏเลยทุกคนเลยนี่ตัวใหญ่ๆเลย ปรากฏเอา เบ็ดหลังนี้เอาเด้เป็นอะไรบ้าง รอทุกคนเนอะหลุดละ นี่เบ็ดหลังนี่เฮา นี่ อ๋อเป็นจ่องมาเลยทุกคนเสิร์ฟเบ็ดมา เสื้อป่ามันจะซื้อมา เราคือชิลูนะทุกคน ซองลางจองคือเดียวมาเลยเสิร์ฟเบ็ดเฮา เบ็ดเฮาหลังนี้ นี่คือกระดูกของใหญ่เลย ฝนตกแห้งนะทุกคนคืน เมื่อคืนนี้จะน้ำท่วมที่เบ็ดเอาอะ เนี่ย โอ้ จนได้ลอยน้ำ เสริมฮะจักไปเลยกินนะทุกคนเลย เลยตะโห ตัวใหญ่เติบคือเราปลาพากินเลยทุกคนเลย ปลาตัวเบ็ดนะทุกคน ตัวปลาเสริมเนี่ย ตัวใหญ่เติบ เบ็ดหลังนี้นะทุกคน แต่นั้นมันดึงแห้งสายมันดึงขึ้นถึง ขึ้นตายเลยถึงปลาดุก คนเบ็ดเราก็ได้ยามแล้วนะ นี่ปลาตัวเบ็ดเรา นี่ปลาดุกปลากดเนี่ย
เอาเวทมาลงเลยทุกคน
หลายเติบ หลังจากเรายามเบ็ดเราแล้วนะนี่เราก็จะได้กลับบอนมานี่ ส่วนหัวหน้าดอนเพิ่นกับโกโก้กับสาวมุกเพิ่นพาเดี๋ยวไปหาหน่อไม้ต่อ ไปเราก็จะได้กลับบอนท่าบัดนี้ มาผมมาเพิ่น มันมีเยอะบนดงบนเล่าเนาะให้ลอยน้ำไป
เก็บเบ็ดเนาะหาเก็บเบ็ดลอกคืนนี่เนาะนี่ เบ็ดเฮาเฮเฮาหาเห็นแล้ว
นี่ในสองหลังเนี่ย เฮ็ดนี่เฮ็ดข่าทุกคน หลายเลยอ๋อ นี่ หลายอยู่ น้องนี้ละทางลงเขาค่ะ เป็นถ้ำเข้าไปทุกคนเลิกเติบปุ๊บ นี่ทางเขา เขาไม่ได้เมื่อทางเก่านะเขายางลัดดงมาบัดนี้ ไปทางเลยต่อบัดนี้ นะตอนนี้เขาได้ฮอตบอร์ดแล้วนะทุกคน ยางลัดดงมารอบนี้
อือหือ
ปลาเทเบสนะทุกคน
ใหญ่
ปลาดุกปลาเสริมเนี่ยปลาตัวเติบปลากดอีกทุกคนเลยตอนนี้ก็สมอกำลัง ปอดลงไม้นะทุกคน มาผมมาเขาก็สอนแน่ นี่ซุกเรามาเขานี่
ดำปลึด
เต็มโหดเลยมันคือแดงแท้
ใบสุดยอดสุดปลายเนาะ
สำคัญกว่าดินเนอร์
เราเยอะมากเลย
ปลาดุกก็ปรากฏเนาะทุกคนคือเบ็ด
อ่าขอเชิญท่าน
เนี่ยท้าหัวหน้าเอามาถาม
น้องโมไม่เอาว่าตอนเข้าเข้านี่
ถ้าถามหัวหน้าเพิ่นเช็ดเมนูไปแล้วมื้อนี้ เช็ดเพิ่นนี่อ้วน มอง
เชิญมานี่
ก้อนผ่ายว่
ปลา
นี่ผู้พายเฮ็ดเด้อ
มานะแม่ดังใน
เกินเบอร์เกินเกินโอนบอก
เชิญคอยนี่แหละ
มาผมมาเฮ็ดเขินนี่ทุกคน
ดึงไว้ก่อน หัวแห้งวะมุก
นี่พายน้อยสะโอนพายน้อยสะมุกเพิ่นเนาะนี่แม่คาดแล้วตอนนี้เรากำลังปอกหน่อไม้จะต้มนะทุกคนนี่สมูเพิ่นปอกหน่อไม้จะสอนแน่
ลูกมันยังไม่ตาย
ตอนนี้บ่าวผมมากำลังพักปลาแกงเนาะ
มาก็ปิ้งพี่
โคกเอาค่ะเป็นโคกเป็นเหงได้เบิด
ดูหน้าน้ำก็ได้ก็ได้นะ
ตอนนี้ปิ้งปลาก็ได้สุกแล้วนะทุกคน มีแต่ท่าตะแกรงปลามันนี่ไม่ได้โลพักตะเปะต่อ
อ่ะ เอาไป
นี่ต้มน้ำไม้เขากะ
กินก็ค่อยกิน
นี่สุกละ
ใบไม่ชู
นี่ก็ผ้าเดียวน้ำใบน้ำไม้
แน่ยืนไม่เอา หันกับเราเอามามา
เยอะข้าวแห้งนะทุกคนผ้าเดียวซอยเดียวใบเร็วๆไวๆนี่
เอาเอาไหม
เอาลงจูจูนี่
นี่คือแกงป่าตอนนี้แกงปลาเขาก็ได้สุกแล้วนะทุกคนนี่
โอเค
หากินข้าวละบาดนี่หิวข้าวแห้งละ
โถ้ยนะจ๊ะ
ตอนนี้ปิ้งปลาเขากะ
เฮากะตักเสื้อถ้วยไปกินแล้ว
ไปพละโอ้โห
กินข้าวเช้า
แม่
กินเขาก็มีต้มหน่อไม้แน่แกงปลา
โอ้ย
แก้วเขา
เมนูห้างก็จะมี
ปิ้งปลาแน่อืมครับกินข้าวแล้วเราจะกลับนี่มันนี่นอนสองคืนแล้วหลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วนะฮะเราสิได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วบ้านนี้จะได้กลับบ้านเรามาเก็บเครื่องเก็บของเมื่ออ่ะในคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบใจที่ติดตามนะครับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้า